เห็นตามโซเชียลครับเขาทานกันเราก็เลยอยากลองดูบ้างสดหวานอร่อยดีครับผม
ตัวพยาธิเองเนี่ยจะไชทะลุเยื่อบุนะครับของลำไส้หรือพวกกระเพาะอาหารก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยปวดท้องเฉียบพลันหลังจากที่กินพวกปลาหมึก
โอ้ยหันไปมองยุบยิบยั่วเยี้ยทางฝั่งคุณสุภโชคทีไรยังขนลุกไม่หายเลยคุณผู้ชมฮะสิ่งนี้อาจจะเข้าไปอยู่ในลำไส้ในร่างกายเราได้ทุกครั้งที่ไปเสี่ยงกินหมึกสดหมึกช็อตแบบนี้นะฮะแม้จะมีการออกมาเตือนนั่นดูปรากฏว่าคุณชิมยังสุภโชค
อืม ฮะ ยัง
หมึกช็อต
ญี่ปุ่นนะชิมแล้วแต่ที่บ้านเรายังไม่เคย
นั่นแหละฮะคือเตือนกันก็แล้วนะครับคุณผู้ชมแต่พอไปถามผู้ประกอบการที่ขายหมึกช็อตเป็นปลาหมึกสดๆหรือว่าจะเป็นซาชิมิเนี่ยเขาบอกว่าข่าวที่เกิดขึ้นหรือกระแสที่เกิดขึ้นไม่ได้กระทบต่อยอดขายเพราะว่ามีเท่าไหร่ขายหมดทุกวันเลยฮะแต่ว่าเรื่องนี้หมอแลบแพนด้าเขาฝากเตือนไงเขาก็โพสต์เอาไว้นะครับคุณผู้ชมว่าอาจจะเกิด
ฮะ อืม
ภาวะติดเชื้อพยาธิแบบนี้ในช่วง 12-24 ชั่วโมงหลังจากที่กินหมึกช็อตที่เป็นหมึกสดหรือซาชิมิหมึกเข้าไปมีความเสี่ยงนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปสำรวจเลยพอมีกระแสว่าเอ้ยมันอาจจะเจอพยาธิได้ไปดูที่ร้านขายหมึกสดหมึกช็อตกันหน่อยอย่างร้านนี้โอ้โหแสงสีเสียงดูแล้วบรรยากาศมันพาไปมันก็ต้องกินนะไปถึงร้านแล้วอ่ะที่นี่คือพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับลูกค้าก็ยังสั่งหมึกช็อตมากินตามปกติแล้วหลายคนยอมรับว่าพอเป็นกระแสเกิดขึ้นนะถามว่ากลัวไหมไม่ได้กลัวเลยในทางตรงกันข้ามอยากจะลองกินด้วยซ้ำบางคนไม่เคยกินแต่เห็นปุ๊บเหมือนเราเนี่ยอยากลองรสชาติมันจะเป็นยังไงลองจินตนาการดูคุณผู้ชมเนื้อหมึกเด้งๆสดๆกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บแบบนี้ก็ยังจินตนาการไม่ออกนะครับแต่คนที่เขาเคยกินเนี่ยเขาก็บอกว่ามันอร่อยดีคุณอมิตราคล้ายแดงอายุ
ฮะ อืม อืม ใช่ไหม
26 ปีเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารทะเลในพื้นที่พัทยาเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้กระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้กระทบต่อยอดขายของร้านลูกค้าเนี่ยยังสั่งปลาหมึกซาชิมิปกติ